เห็นได้ปะยังยกได้เลย
เริ่มสินัวแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่น้องนี่พี่ไส้ ผ้าเปื้อนผสมจังไรยังบรุมปุ้มปุ้ยขมแสบนัวคือเก่าครับพี่น้องนี่เฮ็ดเป็นแก้วแต่ว่า <laughs> ขมแห้งแต่นุ่มนัดว่าอันนี้แก้วส้มของแม่สายไหม พี่น้องซอยแล้วเนื้อเสือเฮาอันนี้ย่าง ผสมใส่กันไว้พี่แก้วนุ่มนัดพี่จะก้อนโคโลอยู่ กับผักรวมมิตรอ่ะยกจะก้อน น้ำบักตุ่มหวานๆนะตามลงไป เกิดของแสบของนัวเฮาเนื้อเสือตามลงไปเลยจัดลงไปครับยังไงนั่นนะ อุ้ยมาได้อพี่น้องเด้อ ปลาเก๋าปลาแรงอึ๊บปุ้ยเบิ่งตะบาดกิน โอ้สุดยอดแห้งของแสบของน้ำพุดอ่ะผักลงเป็นกำเป็นตอน สุดยอดเบิ่งได้ คนน้องใส่ไม้พร้อม ของแสบของนัว อะไรครับวันนี้จวดนะครับผม มาพาเขาพาแรงน้ำกันครับพี่น้อง การแสบนัวมา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมแซ่บๆนัวๆครับผม ว่าไทยตอนก้อยกินแล้วเอาซ้ำนี่แหละแซ่บพอพี่น้องไล่ไหลไปน้ำย่างเนื้อเสือผสมจุแก้วขมๆนี่ สวัสดีครับกับ หนุ่มนัดคือเก่ามานี่กับพี่ชายพาเพลินมานี่มีเมนูแซ่บๆจวดๆจัดๆบ่ได้พอกันดนตั้งแต่ไปหาปูหาปลามากินปลาเบื่อปลากินกุ้งเบื่อกุ้งบัดนี้หันขึ้นโคก กินเนื้อกินไข่ล่องเบิงนะครับ เป็นเมนูแซ่บๆคือเก่าครับผมอาหารสิงโตมานี่แซ่บๆกับหนุ่มนัด มันนี่สิเป็นเมนูหยังครับ ย่างบ่ย่างกินเล่นคุยกันได้สินะเนาะ
ย่าง ย่างเสือฮ้องไห้
ย่างเสือฮ้องไห้ว่าซั่น
ย่างให้เสือฮ้องไห้
ให้เสือฮ้องไห้เห็นน้ำกลืนน้ำลายเอือกเอือก เฮ็ดเป็นน้ำตกกันบ่ เป็นน้ำตกจักหน่อย ขมๆพี่น้อง บ่ไปถือไปขึ้นเขียงเลยเฮา
มาก่อน
มักไว้ก่อนบ่มักไว้จักประมาณจัก15 นาทีครับพี่น้อง นี่ โอเคครับพี่น้อง อู้แต่แซ่บคักบัดนี้ เนื้อ เส้นเนื้อ เป็นสันเนื้องามๆเนื้อติดมันนะครับมาย่างหอมๆเฮ็ดแจ่วขมๆว่ากันไปครับผม ไปทาแล้วแดงจึ้งครึ่งว่านุ่มนานว่าจะขึ้นย่างจักหน่อยนะครับ อันนี้สิย่างเนื้อเสือ ให้พี่น้องเลยคือน้ำลายน้ำเอือกเอือกว่านุ่มนัดมาเฮ็ด ย่างเนื้อเสือจุเจียวแซ่บๆด้วยกันเฮ็ดเป็นน้ำตก ว่ากันไปนะครับ พวกเฮาก็นั่งกำลังนั่งกินเหล้าตุ่มอยู่ฟังทั้งผู้ละข้าวนะครับบรรยากาศสุ่มครัวริมป่าเฮาคือเก่า จักหน่อยนะครับเนาะ บรรยากาศผ้าเขาผ้าแรงคือเก่า ฟังเสียงตึ้งบึ้มเบิ่ง ปักปีกำงามหนุ่มนัดแม่สายไหมปลูกไว้เรียบร้อยเด้อครับนี่นะเรียบร้อยเด้อนี่ตายอากลากเข้าเสียสับเสียบไปซื้อ หอยทาก นี่แหละผลของหอยทากกัด เสียดายพูดอะดกดกมักพริกหนุ่มนัดพูดอะ หอยทากมันมาจากต้นอ้อยนี่แหละพี่น้อง โอ้แต่เสียดายครับอัปเดตพี่น้องเบิ่งพุ่นสวนนั่นใบบักกูดก็ได้พุ่นจะนอกจะนั่ง ผู้ใดใส่แกงหน่อหมอกหน่อไม้ก็หิมาเด้อพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้พุ่น ต้นอ้อยเขาก็สูงลำๆนะครับผม นี่ตอนยามแรกครับพี่น้อง บรรยากาศนี่นะซุ่ม ครัวริมป่าของเฮา อาจจะมืดได้จักหน่อย แสงอาจจะบ่บันไดนะครับเนาะ มื้อนี้สิเป็นเมนู นุ่มนัดเป็นว่าสิย่างเนื้อเสือจุแจ่วแต่พุ่นก็มีเมนูจุคือกัน แจ่วแซ่บๆนะครับเนาะเพิ่นบอก บรรยากาศผ้าของผ้าแรกเฮายามแรกสิละบรรยากาศ ครัวริมป่าของเฮา นางเอกของเฮาก็เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เมนูของเฮามื้อนี้ มีเมนูอะไรครับมักเรียบร้อยแล้วเอาให้นางเอกขึ้นเตาเลยมื้อนี้ นางเอกขึ้นเตาเลยเอามาแล้วนางเอกมาแล้วครับผม บอนบอตะแกงไง <laughs> แต่จบมันจบไปผัวมันก่อน ตะแกงไง ครับผม <laughs> จมแห้งคัก เหยียดแห้ง ตะแกงกันไปย่างโอละเนาะเพิ่นว่า เอาร่วมกันกับบ่ได้พี่น้องสร้างไก่ ว่ามีคำสิเว้า คือว่าแหละครับผู้หญิงก็ถือ อันเพิ่นเอาของแซ่บจากภาคอีสานมาย่างว่าซั่น บอกเลยครับนั่นล่ะ อ้าววันนี้เป็นเมนู แม่สายไหมเพิ่นว่าสิย่างเนื้อเสือนุ่มนัดมักไว้เรียบร้อยแล้ว ของแซ่บๆของนัวๆก็ดิมปลาคือเก่า บรรยากาศ ขึ้นเคียงเลยบาด ก็ขึ้นเคียงแล้วบาดนี้พี่น้องปุ้ย ย่าง เนื้อเสือแซ่บๆเฮ็ดน้ำตกมันว่าแม่ใช่ไหม
ย่างกิน
ย่างซื่อๆบ่เฮ็ดน้ำตกบ่เฮ็ดเป็นกึ่งน้ำตกแซ่บๆจังซี่นะ อ่ะเอาแล้วแต่เมนูเพิ่นสิว่าจังได กับเตาไฟร้อนย่างหอมๆเฮ็ดแจ่วแซ่บๆบรรยากาศ ผ้าขาวผ้าแรงครับพี่น้อง ง่ายๆอยู่ง่ายกินง่ายจังซี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลงเฮา นางเอกเฮาใส่เสื้อแดงมาแดงใจไว้ผมกับผมแดงๆพี่น้อง แต่ผมงาม มื้อนึงอันคุณโชค คอมเมนต์มาโอ้ยมาอุดมสมบูรณ์ให้นางเอกเจ้าเพิ่นว่า แต่พวกคักครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังกันอีหมีพี่มั่นครับพี่น้องอ่ะบรรยากาศจะมาแรงแม่นใส่ไม้เป็นย่างตัวนี้แดงๆก่อน แต่งามๆก่อนเหลืองๆย่างเนื้อเสือป่ะนี่ ครับผม ครับผม
เสือ บ่ห้องไห้
เสือบ่ห้องไห้เดี๋ยวที่ห้องไห้มาแรงนี่ล่ะ นุ่มนัดมาเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเอิดอยู่ไวๆอยู่มาแหน่มาเป็นหมู่แนวแต่มันว่าไอ้กินอยู่ผู้เดียวอะไรพุ่นน่ะ
คนโสดมาสิแหล้วไม่ไปอยู่น้ำ
จุ คนโสด อธิบายมาเป็นหยังคือโสด
ไม่ไปเอา
<laughs> เขาบอกตรงกันเลยพี่น้องโอ้ยไม่เอาแต่มันว่า
ไม่เอา
โอ้กักไรบอกแต่นี่ตนกันเนาะไม่เอาสันนะผู้เดียวอยู่ทางสายหอกสายหากันพี่ตนกับเบิ่งแย่งมานั่นเด้
ตอนนี้เมื่อบ้านแล้วเขาจะอยู่ทาเจ้าอยู่หรอ
อฮะ ว่าโอ้ยเขากติทายอยู่หันละอ่ะพี่น้อง
โอ้ยไม่อยู่แถวนี้เนี่ยอย่าไม่ต้องไปไกลหอดสายหาดอกเว้ย
โอ้ย แต่ดีว่าท่าน ฮะมาพี่น้องแซ่บๆแล้วโน่ก็ปลากับนมนาของเรานะครับบรรยากาศ จุ เนื้อแซ่บๆกันโอเคครับ ตั้งที่กับแม่ใส่ไปมันกำลัง ย่างเนื้อเสือนะครับเนาะเพิ่นกำลังฟังกันว่าสิหาวิธีกำจัดหอยทากอะไรจังไดว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะพี่น้องบอกมาในคอมเมนต์มานำในเด้อกำจัดหอยทากว่าซั่น อ่ะว่ากัน ครับผมบอกความเก่าความหลังนะครับเมื่อวานนี่ลูกสาวแม่สายไหมคนที่สองมาเมื่อวานก่อนวันอาทิตย์ล่ะพี่น้องน้องหน้าโน่นะครับเว้าขึ้นฮอดลูกเต้า ตอนนี้ได้ยินว่าเขากลับบ้านแล้วว่าซั่นขึ้นฮอดอยู่มาแป๊บเดียวตาฮักตาฮักคือเก่าแหละครับคนตาฮักนะครับน้องนาโน่ นะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยอยู่กับน้องสายไหมเนี่ยเลี้ยงเขาน้ำกันใส่กัน ใส่กับเขาผ้าเดียวกันนะครับ อ่ะหลังจากที่เฝ้าน้องหัวมวนเรื่องลูกๆหลานๆไปแล้วอ่ะเอาเบิ่งนางเอกของเฮาย่างตอนนี้ต่อ อุ้ยสีสันกำลังขึ้น เห็ดน้ำตกก้อยแซ่บๆเด้อ ตกนัวๆโอ้ยว่าอยากจุดอกเบิ่งทรงมันเป็นตาแซ่บเห็ดน้ำตกโลด
เนี่ยตัวหลับอยู่
หึบ่เอาตัวลาบบ่ <laughs> บ่มีดีซั่นเอากว่าดีเฮาเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
เอากวดน้อยบ่เหลือหน่อยนึงหลายเที่ยวพ่อขมพุ่นล่ะ กวดน้อยกวด
อันนี้มันเสียแล้วนี่มันเหมือนหลับบ่มีแล้ว
ได้อยู่งานนี้อยู่
มากินด้วย
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะลงซีดใส่อีกบ่แซ่บ
โอเค ไอ้นางเอกของเรามาจากตัวนี้เขาเฮ็ดน้ำตกป้อมแล้วก็ก้อยแซ่บๆป้อมนะครับเนาะบรรยากาศแซ่บๆผ้าขาวผ้าแรกครับพี่น้องบรรยากาศคุณเฮือนลงหนังก็ตึมตึมอยู่มวนนัวมวนกันอยู่นะครับลุงแก้วเป็นผู้ดูแลบ้านให้ว่าซั่น ลุงนัดว่าอ่ะบรรยากาศแซ่บๆใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง
หิวข้าวแล้วบัดนี้หอมห่วย
หิวเขาก็หาแนวกินพี่น้องเฮ็ดเพื่อกินอยู่แล้วครับพี่น้อง แซ่บๆนัวๆครับคอยติดตามเบิ่งแม่ใส่ไม้ประสิทธิ์เฮ็ดน้ำตกแซ่บๆสู้กินพี่น้องขมๆจักหน่อยครับผมดีมาใส่
อ้วน
ครับครับพี่น้องอุ้ยแดงจึงคืองานนุ่มดาจะขับมาช่วยจะขับเนี่ย มือจะขับเนี่ย วางแบบแซ่บๆนัวๆประเทศก่อนไงคักแท้
นี่มัน
นี่แหละ
เขาเอิ้นไม่หยังเนี่ย
บักฮีโร่บักเกินเออนี่
บอกเผาบ่
บักเผาตัวนี้ นี่ขาวๆนี่เบิ่งนุ่มดาที่กินบักเผาพี่น้อง
บอกเผาก็อยู่ต่ำแต่มันก็อยู่ทั้งต้น
เบิ่งบักเผาเบิ่งบักเผานุ่มดาที่ซิบักเผาไอ้เบิ่ง เอ้ย ฮึบ ตึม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 ฮึบ ว่าอย่างไรครับ โอ้สุดยอดเนี่ยโดนๆได้กินเทื่อนึงเลยพี่น้องนานๆ
แตกปากปากเลยปาก
ที่มาพอกัน ปาดพุ่นน่ะกระดาษเพิ่นสิสมผสมพอกันพี่น้อง <laughs> ผสมใส่น้ำหมักตุ้ม โอเคครับนี่ จุ
ขาเสื้อขาเสื้อ
คาเสื้อครับพี่น้องเดี๋ยวคมๆบรรยากาศค่าแรงฟังเสียงเพลงไปพร้อม เดี๋ยวเจอกันครับโอเคครับ
ยอด
ครับผมบรรยากาศน้ำแรงฟังเสียงเพลงไปพร้อมนะครับอาจจะตีลิขสิทธิ์เขาจักหน่อยกับสร้างก็ แล้วบ่ได้ยินแห้งดอก
ว่าเขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้เปิด
เขาเปิดเจ้าเขาเปิดมากเขาก็ถือเขาละ วันนี้เมนูแซ่บๆครับพี่น้อง นี่หนุ่มนัดพระจุ เนื้อสิงโต อาหารสิงโตวันนี้เนื้อเสือแม่สมัยก็กำลังย่างคนหิวเขาแห้งคนนั้นนางเอกของเขาพระเดชไทยเพิ่นหิวเขาแห้งตึ้งกินตึ้งจุอยู่ทางคุณ อันนี้ใส่กับบักพริกหลอพี่น้องมาเขากล้องนะมาเขากล้องเนี่ย
เอาปะ เอาปะ
ยับมายับมา บอก นั่งซอย
มันมากิน
ใส่ แต่แซ่บนัวครับพี่น้องคนปลาของเฮาบรรยากาศยังมาแรงอาจจะมืดในจักหน่อยเพราะว่าแสงไฟเอามาถึงแต่ว่าฟังทางบ้านลุงหนองก็เปิดเพลงตึ้มตึมอยู่นะครับ
กำลังใส่อารมณ์
บรรยากาศมาแรงแซ่บนัว
เอาอันนี้บัตรอะไร
บอกก็ได้ ใส่สดไว้เป็นตัดต่อครับ ใส่ไปบ่พอดีแล้วบ่พอดีแล้วบ่ ขาดยัง นี่อะไรล่ะ
ผสมเลย
เขาตามใส่
มันจะลอง
แล้วมันได้ไล่ไหนหรอกเพราะว่ามันผิดพลาดมาแต่ที่แรกเลย
กินกับแหนม
แค่ ว่าทำยังไง เนี่ย พริกหน่วยใส่มาพี่น้อง
เอามาเอา ความเลยอันนี้
เดี๋ยวผมเนี่ยยังมามีพริกหน่วยใส่อีก
รักคือจับ
สมัยตะกี้ไปสอนแม่งละงับพวกม่วงแม่งกระสู้
แม่งของแขนนี่ยังเอามาออมเลยกัน
หาแม่ง
แม่งหลังงำแม่งกีซ่อนแม่งยังหลังหลายอย่าง
มาใส่กัน
แม่ละงำแม่ละแม่กระโซ่ออม
ใส่บักบวบก็ได้อ่อนใส่บักผัก อ่อนเดี๋ยว ใส่ใส่บักแยกมาเอ้ยหอม หากินบ่ได้วะ หากินยาก
เพิ่งนั่งกินข้าวลบอยู่ข้างต้นไม้
โอ้ยยังเอาใหม่
มันหาสอน
แซ่บๆนัว สุดยอดครับ บรรยากาศภาคของผ้าแรก
ตั้ง
บรรยากาศเบิ่งนมนาซิมบาดพี่น้อง เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคป่ะบาดนี้ผมดีป่ะ สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแล้วแซ่บแล้วนัวครับ ผมนัว โอเคแล้ว ไปไหมแม่ใส่แม่ซิมเนี่ย ผมขนาดพี่น้องมา
ไม่กิน
ผ้าขาวผ้าแรง อยู่ผม บรรยากาศแซ่บๆ เดี๋ยวรอช่างไก่แป๊บนึงครับปิดร้านก็เป็นน้ำเนื้อกินข้าวกันแซ่บๆน้องคนปลาครับ เฮ้ย แม่ใส่ไหมเธอสิย่าง มันอีหยังถ้ามีหอดบาร์บีคิวบาดนี่เธอกัน อีหยังก่อนเนี่ย ทั้งบาร์บีคิวทั้งย่างกัน น้ำตก
เอาเรื่อง
เอาพี่น้องผ้าขาวผ้าแรกครับพี่แช่ผ้าเพื่อนบาดนี้ บรรยากาศแรกสินะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวกับมีบาดนี่ บาร์บีคิวดองดาเนาะพอเหลือจงไปให้อะมาย่างกินแซ่บๆกันนะครับบรรยากาศผ้าแรก ลงทิศ
ไปดู
นางเอกของเฮา ทางลุงนัดสั่งไก่กำลังจุยไปทางพุ่นแหละปิดร้านแล้วพี่น้องปิดร้านแล้วมากินข้าวแพลงผ้าข้าวแพลงน้ำกันแต่ก่อนแซ่บๆนัวๆอุ้ยอย่าง
เอาผู้ใดมา
เนื้อเสือผสมบาร์บีคิวผสมกันมานี่อ่ะ เห็นได้ปะเนี่ยยกได้เลย
เริ่มสินัวแล้วได้ไหม
โอ้ยพี่น้องนี่พี่ใส่ ผ้าเปื้อนผสมจังไรยังบลุมปุ่มปุ้ยขมแสบนัวคือเก่าครับพี่น้องนี่เฮ็ดเป็นแก้วแต่ว่า <laughs> ขมแห้งแต่นุ่มนัดว่าอันนี้แก้วส้มของแม่สายไหม พี่น้องซอยแล้วเนื้อเสือเฮาอันนี้ย่าง ผสมใส่กันไว้ แก้วนุ่มนัด จะก้อนโคโลอยู่ กับผักรวมมิตรนะยกจะก้อน น้ำบักตุ่มหวานๆนะตามลงไป เรื่องของแสบของนัวเฮาเนื้อเสือตามลงไปเลยจัดลงไปครับใหญ่ๆ นะ อุ้ยมาได้อพี่น้องเด้อ ผักเก่าพะแรงอึ๊บอุ้ยเบิ่งแตะบาดกิน โอ้สุดยอดแห้งของเสียพวกเราพูดอ่ะผักลงเป็นกำเป็นตอน สุดยอดพุ่นน่ะ คนนอกใส่ไม้พร้อม ของเสียบของนัว อะไรครับวันนี้จวดนะครับผม มาพากับพาแรงน้องกันครับพี่น้อง การ เสียบนัว ดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมแซ่บๆนัวๆครับผม ว่าไทยตอนก้อยกินแล้วเอาทำนี่นะแซ่บพอพี่น้องไล่ไหลไปน้ำ ย่างเนื้อเสือผสมจุ แก้วขมๆเย้